ครับผมสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั่วโลกคือเก่าเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปทำการ ถอดชุดคลัตช์ของ Honda โนวา เทน่า สมาย เซล่า นะครับเพื่อนๆ อ่า ในเคสนี้นะครับจะพาเพื่อนๆไปทำการถอดทั้ง อ่าสองรุ่นเลยก็คือรุ่นสี่เกียร์แล้วก็รุ่นห้าเกียร์นะครับเพื่อนๆเอานะครับอันดับแรกเลยก็ให้เพื่อนๆทำการคลายน็อตรอบแข้งคลัตช์ออกมาก่อนนะครับเพื่อนๆ หลังจากที่คลายน็อตแล้วก็เคาะเอาแข้งคลัตช์ออกมานะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ตัวสี่เกียร์กับตัวห้าเกียร์มีข้อแตกต่างกันอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับในชุดกลไกกดคลัตช์แล้วก็ชุดแกนเกียร์นะจะมีความแตกต่างกันนะครับเพื่อนๆเอาแต่ชุดคลัตช์แผ่นเหมือนกันเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อลูกปืนกดคลัตช์ก็เหมือนกันนะครับ หลังจากที่เราเปิดแคร้งคลัตช์ออกมานะครับเราก็เริ่มมองหา mark กันก่อนเลยนะครับเพื่อนๆอ่านี่นะครับ ตรงนี้จะเป็น mark นะครับเพื่อนๆจะเป็น mark ตรงกันกับเสานี้นะครับเวลาประกอบนะครับที่โคลนเสาก็จะมี mark เป็นจุดกลมเหมือนกันนะครับเอาให้ตรงกันนะเขาจะทำเครื่องหมายไว้ให้เราสังเกตอยู่นะครับเพื่อนๆลำดับต่อมาเลยนะครับสิ่งที่ผมแนะนำให้ถอดเบื้องต้นอันดับแรกเลยก็คือสปริงขาสตาร์ทนะครับเพื่อนๆไอ้เจ้าสปริงขาสตาร์ทถ้าหากเราไม่ถอดแล้วเราไปขยับนั่นขยับนี่มีโอกาสที่สปริงสตาร์ทจะหลุดแล้วก็หมุนเหวี่ยงมาโดนมือโดนเท้าเราได้นะครับเพื่อนๆนะครับเรือถ้าเหวี่ยงมาโดนเล็บเล็บหลุดเลยนะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับสปริงสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าปลดสปริงสตาร์ทแล้วก็ถอดบูชออกนะครับเพื่อนๆบูชไม่มีร่องนะรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็นะครับดึงอ่าเอาสปริงสตาร์ทออกมานะครับเพื่อนๆสปริงสตาร์ทเอาด้านนี้ลงนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่เอาด้านตะขอลงนะครับเพื่อนๆตะขอตัวนึงจะเกี่ยวกับเขี้ยวที่ที่ล็อกติดกันกับแกนสตาร์ทนะครับเพื่อนๆส่วนปลายนะครับส่วนด้านปลายก็จะไปเกี่ยวกับแคร้งนะครับนี่แคร้งตรงนี้นะครับข้างๆรูน็อตเนี่ยนะครับเพื่อนๆนะครับตรงปลายเขาจะมาเกี่ยวตรงนี้ นะครับทีนี้นะครับในชุดแกนสตาร์ทนะครับเพื่อนๆก็จะมี mark ให้เราสังเกตอยู่นะครับเพื่อนๆ mark จะมีอยู่สองแบบนะครับในตระกูลโนวาเทน่านะครับเพื่อนๆเซล่าสมายนะครับ mark แบบแรกก็จะเป็น mark จุดตรงจุดนะครับเพื่อนๆ mark แบบแรกเป็น mark จุดตรงจุด mark แบบที่สองนะครับเพื่อนๆก็จะเป็น mark คล้ายๆกับว่าเขาทำเฟืองบิ่นมาเฟืองหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับเอาเฟืองตรงที่บิ่นนั่นแหละนะครับเพื่อนๆไปตรงกันนะครับกับ mark จุดนะครับเพื่อนๆหลังจากที่ถอดชุด แกนสตาร์ทออกไปนะครับเพื่อนๆนี่ตรงนี้เป็น mark นะครับหลังจากที่เราถอดออกไปนะครับต่อไปเราก็จะเป็นการคลาย น็อตยึดชุดคลัตช์นะครับเพื่อนๆแต่นะครับในเคสนี้ผมจะใช้บล็อกเขี้ยวยกออกมาทั้งชุดเลยนะครับใช้บล็อกเขี้ยวคลายน็อตแล้วก็ยกออกมาทั้งชุดนะแต่ว่าผมจะแนะนำนะครับว่าเวลาเราจะถอดน็อตเบอร์สิบทั้งสี่ตัวนั้นที่เพื่อนๆเห็นนั้นนะ ให้เพื่อนๆค่อยๆคลายออกนะครับ ในลักษณะกากบาทค่อยๆคลายออกพร้อมๆกันทุกตัวนะครับเพื่อนๆสาเหตุที่แนะนำให้คลายน็อตออกพร้อมๆกันทั้งสี่ตัวนะครับเพื่อนๆก็เพราะว่า นะครับจะเป็นการป้องกันไม่ให้แผ่นเหล็กคลัตช์ มีอาการโก่งงอนะครับ เพราะว่าเวลาแผ่นเหล็กคลัตช์โก่งงอแล้วนะครับ เราปล่อยคลัตช์นะครับเพื่อนๆเราปล่อยคลัตช์เนี่ยนะครับคลัตช์มันโก่งนะครับ บางที อ่ามันอาจจะมีอาการสั่นๆบ้างนะครับเพื่อนๆมันจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ ดังนั้นก็พยายามให้คลายออกอ่าน็อตทั้งสี่ตัวให้คลายพร้อมๆกันก็แล้วกันนะครับน็อตเบอร์สิบ นะครับทีนี้นะครับก็นะครับมาทำการคลายน็อต นะครับยึดเพลาข้อเหวี่ยงนะครับยึดเฟืองเพลาข้อเหวี่ยงมีแหวนหนึ่งตัวนะ ตรงนี้มีแหวนหนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆอ่าตรงรังคลัตช์ชุดคลัตช์แผ่นก็มีแหวนหนึ่งตัวเหมือนกันนะครับ เป็นแหวนอ่าบางอ่าเป็นแหวนก็ไม่เชิงว่าบางนะสองมิลสามมิลนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ไม่ใช่แหวนสปริงนะ หลังจากนั้นก็ยกชุดคลัตช์ออกมาเลยนะครับเพื่อนๆนี่ยกยกออกมาทั้งดุ้นเลยแบบนี้นะครับเพื่อนๆในส่วนของสี่เกียร์ ก็จะยกออกมาพร้อมกันกับชุดอ่าคลัตช์ออโต้หรือว่าชุดคลัตช์ก้อนนะครับ อ่ายกออกมาพร้อมกันนะทั้งสี่เกียร์นะครับ ถ้าตัวสี่เกียร์นะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับเวลาเพื่อนๆถอดออกมาบางทีเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นบูชกับแหวนนะครับ บูชนะครับบางทีติดอยู่กับชุดคลัตช์นะ แต่ที่แน่ๆตรงนี้มีแหวนหนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆอ่านะครับ เพลาคลัตช์นะครับเพลาราวเกียร์ราวคลัตช์นี่แหละนะครับ มีแหวนรองอยู่ข้างล่างหนึ่งตัวเป็นแหวนอย่างหนาเลยนะครับเพื่อนๆทีนี้ ก็มาถึงขั้นตอนของการถอดเฟือง อ่า เฟืองเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ หรือว่าเฟืองขับนั่นเองนะครับเพื่อนๆเฟืองขับคลัตช์หรือว่าเฟืองเพลาข้อเหวี่ยงนะ ในขั้นตอนการถอดนะครับ เราก็จะใช้เหล็กสองอันนะครับ จะเป็นไขควงก็ได้เป็นเหล็กงัดยางก็ได้นะครับ งัดนะครับเพื่อนๆงัดในลักษณะตรงกันข้ามนะครับ งัดเบาๆก็ออกแล้วนะครับเพื่อนๆตัวนี้ไม่ได้แน่นนะ ปัญหาที่มันออกยากก็เพราะว่าเวลาเรางัดแล้วมันขึ้นไม่ตรงนั่นเองนะครับเพื่อนๆเรางัดข้างเดียวมันขึ้นเอียงๆนะครับ มันก็เลยเบียดข้างใดข้างหนึ่งก็เลยออกยากนะครับเพื่อนๆนะครับหลังจากที่งัดออกมาแล้วก็จะมีริมอยู่หนึ่งอันนะครับแค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆไม่ได้มีอะไรนะครับเพื่อนๆในห้องนี้ นะครับ ก็มีอยู่เพียงแค่นี้นะครับเพื่อนๆเวลาประกอบก็นะครับ เวลาถอดเวลาประกอบให้เพื่อนๆสังเกตเฟืองด้วยนะครับเพื่อนๆว่า อ่า ฟันเฟืองนะครับเขา mark มาให้เราหรือเปล่านะครับ มี mark สีไหมถ้าไม่มี mark สีให้จำตำหนิตรงที่ฟันเฟืองมันขับกันนะครับ ฟันเฟืองขับอยู่ล่าง อยู่ขอบล่างหรือว่าฟันเฟืองขับอยู่ขอบบนนะครับเพื่อนๆดูร่องรอยของการเสียดสีก็แล้วกันของฟันเฟืองอ่าเพลาข้อเหวี่ยงกับเฟืองอ่าชุดชามคลัตช์นะครับเพื่อนๆ ทีนี้เราก็กระโดดกันมาที่รุ่นสี่เกียร์กันบ้างนะครับเพื่อนสี่เกียร์มันจะต่างอยู่ตรงที่กลไกกดคลัตช์นะครับกับชุดกันเกียร์นะครับ ตอนนี้พอดีสปริงหลุดนะครับเพื่อนๆนะนะครับสปริงหลุดนะ ก็เลยมันก็เลยไม่เด้งอ่ะหมุนออกมาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้ก็บล็อกเชี่ยวนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ สปริงนะครับมันหลุดมันหลุดนะครับเพื่อนๆตรงนี้ นะครับอ่ะนะครับบล็อกเชี่ยวนะครับคลายออกนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นภาพภาพจากกล้องหน้านะ นะครับมาภาพก็เลยหมุนกลับด้านสักนิดหนึ่งนะครับหลังจากที่คลายน็อตออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆอ่าโดยปกติแล้วในชุดคลัตช์ก้อนจะมีอ่าแผ่นเหล็กตัวหนึ่งที่มา อ่าล็อกนะครับเพื่อป้องกันน็อตคลายนะครับให้เพื่อนๆง้างงัดออกก่อนนะครับค่อยทำการคลายน็อตนะเวลายกออกมาเพื่อนๆต้องยกออกมาพร้อมกันทั้งคู่นะครับเพื่อนๆหลังจากที่เราทำการยกออกมาเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเราก็จะเห็นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เพลาราวคลัตช์นะครับก็จะเหมือนกันเลยมีแหวนกับบูทนะครับแล้วก็เพลาข้อเหวี่ยงก็จะมีแหวนอีกหนึ่งตัวนะของรุ่นสี่เกียร์นะครับเพื่อนๆนี่ตัวสี่เกียร์นะครับมีแหวนหนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับ อ่าทีนี้เรามาดูนะครับในห้องนี้ในชุดนี้นะครับเพื่อนๆดาบชุดคลัตช์ก้อนนะครับเพื่อนๆนี่ตรงนี้มีแหวนหนึ่งตัวนะครับแหวนหนาหนึ่งตัวนะ อยู่ข้างในนี่นะครับเพื่อนๆทีนี้ก็เป็นชุดคลัตช์นะครับ ภายในชุดคลัตช์ก็จะมีแหวนล็อกนะครับกันน็อตคลายแล้วก็แหวนสปริงนะครับเพื่อนๆนะครับตามด้วยน็อตนะครับเพื่อนๆนี่นะครับในชุดนี้มีอยู่เพียงแค่นี้เองนะครับเพื่อนๆนี่นะครับอ่า ภายในชุดคลัตช์ก้อนนะครับก็จะมีชุดลูกปืน one way อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับเป็น one way คลัตช์ถ้า one way คลัตช์ลื่นก็นะครับอาการก็คือคันสตาร์ทมันจะวืดนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับอ่ะนะครับตรงนี้รุ่นนี้ A รุ่นนี้สี่เกียร์ไม่มีแหวนรองตรงกลางนะระหว่างชามคลัตช์สองตัวนี้ นะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นแหวนที่อยู่ข้างบนนะมันหล่นลงไปเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆนะครับอ่ะนะครับตรงกลางไม่มีแหวนนะครับตอนนี้ไม่มีแหวนนะครับอ่า ถอดออกมาไม่เห็นแหวนนะครับเพื่อนๆอ่าระหว่างคลัตช์นะครับของตัวรุ่นสี่เกียร์นะครับ ทีนี้นะครับเพื่อนๆเราก็มาเริ่มทำการนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆถอดนะครับแยกชิ้นของ รุ่นสี่เกียร์เป็นตัวอย่างก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆว่าข้างในมี mark อะไรบ้างนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่ะนะครับข้างในนะครับอย่างที่บอกไว้นะครับเพื่อนๆ mark จุดตรงนี้ตรงกันกับ mark ที่เสานะครับเพื่อนๆเอา mark ที่เสาเป็นหน้าตาอย่างไรนะครับเดี๋ยวถอดออกมาให้ชมกันนะครับเพื่อนๆมือเดียวครับมือเดียวครับถ่ายแบบด่วนๆเลยนะครับเพื่อนๆอ่านะครับ นี่ตรงโคนเสานะครับตรงปลายนิ้วตรงโคนเสานะครับอ่าเห็นไหมเนาะอ่านั่นนะครับเพื่อนๆตรงโคนเสาก็จะมี mark อยู่หนึ่งจุดนะครับนี่ mark เวลาเราประกอบนะครับ mark สองจุดนี้นะครับจะต้องตรงกันนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าไม่ตรงนะครับอาการคลัตช์ลื่นตามมาแน่นอนนะครับเพื่อนๆนะครับอ่ะเวลาถอดนะครับเวลาเราถอดนะครับเพื่อนๆแหวนตัวนี้ตัวที่ออกมาข้างบนสุดนะครับใส่หน้าคว่ำนะครับเพื่อนๆตามด้วยแหวนบางนะครับเพื่อนๆอ่านะครับ นี่นะครับที่เหลือก็เป็นแผ่นเหล็กกับแผ่นคลัตช์เรียงสลับกันนั่นเองนะครับเพื่อนๆแผ่นคลัตช์แผ่นเหล็กแผ่นคลัตช์แผ่นเหล็กนะครับเรียงจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะในขั้นตอนของการประกอบก็มีนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นขั้นตอนของการถอดนะครับเพื่อนๆยังคงมี mark อีกหนึ่งจุดในรุ่นสี่เกียร์นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดู mark ในรุ่นสี่เกียร์ของชุดคลัตช์ก้อนกันนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆ mark ในรุ่นสี่เกียร์ตรงคลัตช์ก้อนนี่ก็จะอยู่ตรงปลายนิ้วผมนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะเห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นรอยบากที่ใหญ่ๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆนะครับเวลาเราประกอบนะครับเพื่อนๆอ่าร่องบากนะครับเห็นไหม ร่องบากตัวหนึ่งอยู่ตรงปลายนิ้วโป้งตัวหนึ่งก็นี่ข้ามมาอีกฟันเฟืองหนึ่งนะครับเพื่อนๆเวลาเราจะประกอบนะครับเพื่อนๆเวลาเราจะประกอบเราจะหมุนอย่างเงี้ย mark ให้มันมาตรงกันนะครับนี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมมันจะเป็นร่องบากที่ใหญ่นะครับทีนี้ นะครับถ้าเราหมุนมาตรงกันมันจะเป็นร่องบากใหญ่นะครับให้สังเกตตรงนี้นะครับนี่เฟืองมันเลื่อนได้นะครับเพื่อนๆนะครับในตระกูล Honda จะเป็นเฟืองซับเสียงลักษณะแบบนี้นะครับนี่ก็คือ mark ใน ชุดคลัตช์ก้อนของรถตระกูล Honda นะครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆถามว่าเฟืองตัวนี้แตกเฟืองซับเสียงที่ผมหมุนเนี่ยมันแตกไม่ใส่ได้ไหมได้นะครับเพื่อนๆไม่เป็นไรนะครับ